สวัสดีค่ะคุณแม่เมย์จาก Mylady นะคะของเบบีเชื่อใจ Mylady ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาแนะนำนะคะสินค้าใหม่ค่ะ ตัวของเล่นแบบมีเสียงนะคะ CoComelon นะคะ เป็น YouTube ชื่อดังนะคะ เพื่อการเรียนรู้ของน้องๆนะคะ โดยของเล่นเขาก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ จะเป็นตัวเอ่อพี่ตุ๊กตานะคะที่เป็นตัว เจ เจ Doll นะคะเขาก็จะมีธีมต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก figure ต่างๆนะคะ เป็นรถบัสนะคะ school bus หรือว่ารถยนต์นะคะ แล้วก็เป็น role play นะคะ เป็นด็อกเตอร์นะคะ ไว้แบบตรวจร่างกายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มแนะนำกันแต่ละตัวเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะสองตัวนี้นะคะจะเป็นตัว เจ เจ Doll นะคะ โดยตัว เจ เจ Doll เนี่ยเขาก็จะมี character ที่ต่างกันนะคะ โดยทุก item เนี่ยจะมีเพลงแค่หนึ่งเพลงนะคะ ซึ่งเป็นเพลงฮิตของเขาในในกิจกรรมนั้นๆนะคะ ตัวเนี้ยนะคะจะเป็นไปพี่ เจ เจ Doll พาเข้านอนค่ะ เพลงเขาก็จะเป็นเพลงที่ชวนไปนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสามารถอุ้มไปนอนด้วยกันอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะ เวลากดก็คือกดตรงหน้าอกเขาเนี่ยนะคะ
Bed, bed, time to get in bed. Yes, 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 I want to get in bed.
Want to get in bed.
Good, good, sleep is good for you.
ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นเพลงที่ชวนไปนอนนะคะ
Ooh.
ประมาณนี้สั้นๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น เจ เจ Doll Snack Time นะคะ ก็คือเป็นเพลงที่เรื่องของชวนกินผักนะคะ ชวนกินผักต่างๆ มีประโยชน์ใดๆนะคะ เดี๋ยวกดตรงนี้เหมือนกันค่ะ
It's snack time.
Snack Times นะคะ
Peas, it's time to eat your peas. Yes, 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 I want to eat my peas.
อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือชวนกินผักนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นรอยปุไว้สำหรับระบายสีได้นะคะ สามารถตัดมาเล่นระบายสีได้ค่ะ ตัวนี้ก็ค่ะเป็นเรื่องของเอ้ย ฝึกให้เขาได้เรียนรู้นะคะ การกินผักมีเสื้อเห็นไหมตรงเสื้อก็จะมีผักอะไรต่างๆนะคะ นี่ใครสนใจสั่งได้ค่ะ สองตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ จริงๆ ไอเทม เจ เจ Doll เนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นตัว School Time นะคะ ซึ่งเดี๋ยวของเขามารีวิวเพิ่มค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวของ Figure Play นะคะ ของเล่นทุกอย่างเมย์ย้ำตรงนี้ว่ามีเสียงนะคะ โดยจะเป็นเสียงเพลงที่ตามธีมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นรถบัสนะคะ เพลงก็จะเป็นเพลง Wheel on the Bus นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูค่ะ อืม เนี่ยค่ะ อ่ะหมุนก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถรถเล่นที่เล่นได้จริงนะคะ สามารถเอ่อไถกับพื้นได้จริงนะคะ มี figure นะคะ ตัว เจ เจ Doll เนี่ยนะคะ สามารถที่เอามาใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ เวลากดกดตรงนี้ค่ะ ตัวบัสนะคะ
Go round and round, round and round.
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ Wheel on the Bus นะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Family ค่ะ ก็คือเป็นรถเอ่อพาไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะคะ โดยที่ seat เนี่ยก็จะนั่งได้เป็น figure เหมือนกันนะคะ ล้อก็คือหมุนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ figure ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือใครซื้อสะสมก็คือเอาซื้อ figure อื่นๆมาแล้วก็ใส่เข้าไปเล่นได้ด้วยเลยนะคะ เออกดเพลงที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเพลงแบบเออเราไปเที่ยวกัน เราไปมีความสุขกันนะคะ
Are we there yet? Let's play a game. Look at where we are. Won't you look with me and tell me what you see driving in the car?
อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือนั่งรถไปเที่ยวกันนะคะ นี่ก็คือเป็น Family Car นะคะ เป็น feel นั้นเนาะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็คือชอบมากนะคะ ส่วนตัวชอบมากก็คือเป็นกระเป๋านะคะ ใส่ตัว item ของคุณหมอได้ทั้งเข็มฉีดยาหูฟังนะคะ ตัว syringe นะคะเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัววัดไข้นะคะ ก็สามารถเอามาไอเอาของเล่นพวกนี้มาเล่นเป็นบทบาทสมมุติกับพวกตุ๊กตา เจ เจ Doll ได้นะคะ ก็คือซื้อไปด้วยกันก็คือเล่นได้แบบสนุกสนานเสริมจินตนาการสุดๆนะคะ เวลากดเพลงกดที่ตัวนี้ค่ะ
Wow! When you go see the doctor for your checkup today, he'll make sure you're healthy in every way.
ก็คือจะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นเพลงนะคะที่ทำให้น้องไม่กลัวการไปหาหมอเนาะว่าเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นต้องไปหาคุณหมอนะ เพื่อที่จะ check up ให้เรามีสุขภาพดีทุกวันนะคะ ถ้าใครอยากที่จะแบบอุ้ยเสริมสร้างนะคะ ความไม่กลัวหมอให้ลูกๆก็คือแนะนำเลยนะคะ ตัว Check Up นะคะ Doctor Check Up ของ CoComelon ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ สนใจสั่งได้ค่ะมีพร้อมส่งทุกอย่างเลยค่ะ